แจ้งพี่น้องประชาชนทุกท่านถึงความคืบหน้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนใหม่ โดยล่าสุดคลังประกาศจำนวนผู้ได้รับสิทธิ์แล้ว และเตรียมเร่งดำเนินการโอนเงิน เข้าบัตรรุ่นใหม่ให้ทันภายในวันที่ 1 มีนาคม 2566 นี้ และสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนและไม่ผ่านการคัดกรอง ล่าสุดคลังได้แจ้งว่ามีอยู่ถึง 7 ล้านคนที่จะถูกตัดสิทธิ์ ก็ไปรับชมรายละเอียดกันนะครับว่าเหตุใดจึงถูกตัดสิทธิ์ถึง 7 ล้านคน ส่วนบัตรคนจนรุ่นเก่านั้นก็มีลุ้นที่จะได้เงินเยียวยาเพิ่มอีก 1 เดือน ก็ไปรับชมในรายละเอียดกันได้เลยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารเงินเยียวยาจากรัฐบาลก่อนใครๆนะครับ ขอบคุณครับ ความคืบหน้าล่าสุดโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ปี 2566 คลังได้ประกาศจำนวนผู้ได้รับสิทธิ์ในบัตรคนจนรุ่นใหม่แล้ว โดยมีผู้ที่ลงทะเบียนทั้งสิ้นประมาณ 20 ล้านคน ซึ่งก็มีถึง 13 ล้านคนเลยทีเดียวที่ได้รับสิทธิ์และอาจถูกตัดสิทธิ์ถึง 7 ล้านคน ส่วนบัตรรายเดิมก็อาจจะได้เงินเยียวยาต่ออีก 1 เดือน เนื่องจากเวลาที่จะประกาศผลเหลือเวลาไม่มากพอ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง อัปเดตความคืบหน้า บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รอบใหม่ คาดมีผู้ผ่านเกณฑ์ 13 ล้านคน เร่งตรวจข้อมูลให้แล้วเสร็จ ภายใน 1-2 สัปดาห์ เพื่อให้ใช้งานได้เร็วที่สุด นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยความคืบหน้าของโครงการ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รอบใหม่ คาดว่าจำนวนผู้ที่ผ่านการคัดกรองเข้าร่วมโครงการใกล้เคียง กับจำนวนคนของผู้ถือบัตรในปัจจุบันที่มีประมาณ 13 ล้านคน จากปัจจุบันมีผู้ลงทะเบียนประมาณ 20 ล้านคน เนื่องจากเกณฑ์คัดกรองบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ มีการคัดกรองหลายขั้นตอน คลังกำลังเร่งตรวจสอบข้อมูลผู้เข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ให้มีความถูกต้องและชัดเจนมากที่สุดตามเกณฑ์ที่กำหนด คาดว่าภายใน 1-2 สัปดาห์จะแล้วเสร็จ ซึ่งจะมีการรายงานคณะรัฐมนตรีเพื่อขอความเห็นชอบเกี่ยวกับจำนวนผู้เข้าร่วมโครงการต่อไป นายอาคมกล่าวอีกว่า คนเดิมที่เคยได้สิทธิ์อาจไม่ผ่านเกณฑ์ เพราะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รอบใหม่มีเกณฑ์คัดกรองที่ครอบคลุมเช่น เกณฑ์รายได้หรือทรัพย์สินเกินเกณฑ์ที่กำหนดไว้ และมีการดูในเรื่องครอบครัวด้วย ดังนั้นผู้ที่เคยถือบัตรเดิมก็อาจจะหลุดออกไป ขณะที่คนใหม่ก็จะเข้ามาเติม นายอาคมกล่าว ขณะที่วันที่ 1 มีนาคม 2566 นี้ จะได้เริ่มใช้บัตรคนจนหรือไม่นั้น นายอาคมกล่าวว่า ส่วนนี้เป็นกำหนดการเดิมที่วางไว้ แต่ด้วยมีความล่าช้าในเรื่องของข้อมูล ซึ่งมีการตรวจสอบและใช้ข้อมูลของหน่วยงานจำนวนมาก จึงต้องใช้เวลาอาจจะกระทบกำหนดการเดิม อย่างไรก็ดีกระทรวงการคลังจะพยายามทำให้บัตรสวัสดิการใช้ได้เร็วที่สุด นายอาคมได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่า เรื่องกำหนดการนั้นต้องขอไปดูก่อนว่าจะทำได้เร็วแค่ไหน และต้องดูต่อไปว่ากำหนดการจะต้องปรับหรือไม่ ยืนยันว่าจะทำให้ได้เร็วที่สุดนายอาคมกล่าวนะครับ ซึ่งตามการชี้แจงของนายอาคมนี้มีผู้ผ่านเกณฑ์ประมาณ 13 ล้านคนถูกตัดสิทธิ์ออก 7 ล้านคน ส่วนการประกาศผลอาจจะยังไม่ทันในเดือนกุมภาพันธ์นี้ เนื่องจากเวลามีน้อยเกินไปก็อาจจะเป็นไปได้ว่า วันที่ 1 มีนาคมก็อาจจะยังไม่สามารถใช้บัตรคนจนรุ่นใหม่ได้ ทำให้บัตรคนจนรุ่นเก่าอาจจะได้รับเงินเยียวยาต่ออีก1 เดือนนะครับ ส่วนสาเหตุคนที่ถึงตัดสิทธิ์มีมากถึง 7 ล้านคนนั้นก็คาดว่า ส่วนหนึ่งก็มาจากงบประมาณของรัฐบาลที่มีอยู่อย่างจำกัด และส่วนหนึ่งมาจากการลงทะเบียนที่ไม่สมบูรณ์ ข้อมูลไม่ตรงกับกรมการปกครอง ติดต่อผู้ที่เกี่ยวข้องไม่ได้ ทำให้เอกสารไม่สมบูรณ์ ทำให้ถูกตัดสิทธิ์ไปอย่างน่าเสียดาย สุดท้ายท่านรับชมคลิปแล้วคิดเห็นอย่างไรเห็นด้วยกับเรื่องนี้หรือไม่ ก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ และก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารเงินเยียวยาจากรัฐบาล และเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ ที่มีสาระเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ